สนับสนุนโดย ไอ บี เอฟ ไส้กรอกอีสาน สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สอง เจ็ด เจ็ด ศูนย์
ผมว่าทำให้มันเดือดมากกว่าเก่าอะครับขนาดเขาพรรคเขายังไม่ยอมรับแล้วทำไมพวกผมต้องมายอมรับว่าผมไม่เถียงครับตรงนั้นเขาพูดถูกครับแต่ผมมาเรียกร้องสิทธิ์อย่างนี้ผมมีสิทธิ์ทำได้อะครับผมเขาก็ไม่ได้ต่างอะไรกับผมมากมายนี่ครับทำไมทักษิณถึงมีพรบได้ทำไมพวกผมบุกรุกทำไมไม่ออกพรบให้พวกผมมั่งล่ะครับอันนี้เมื่อถึงกฎหมายเหมือนกันนะครับผมอ่าใช่ครับผมอันนี้อย่างนี้นี่โทษให้คุณสุเทพก็ได้นี่ครับใช่ไหมครับอ่าทุกอย่างได้จบนี่ครับ
มันเป็นการสร้างกระแสจุดความเดือดให้กับประชาชนนะครับ เพราะว่าการต่อสู้ในครั้งนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ที่ประชาชนชาวไทยจะต้องออกมาช่วยกันต่อสู้นะครับ เพื่อประชาธิปไตยของเราเพื่อความถูกต้อง ใช่ใช่ถ้าตามหลักกฎหมายก็คือ อันนี้จะถามว่าเป็นความผิดไหมก็คือเป็นความผิดตามหลักกฎหมายอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าวิถีทางของการต่อสู้ประชาธิปไตยมันก็ต้องเดินแบบนี้ครับ คือนี่ความเห็นส่วนตัวนะครับ คือมันก็บางอย่างเนี่ยมันก็ต้องแยกกันหน้าที่การงานในความรับผิดชอบของผมบางอย่างที่มันทำเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติ เพื่อการงานของหน่วยงานของผมเองนะครับ และเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติเนี่ย อันนี้ผมยังคงต้องต้องทำหน้าที่ของผมต่อไปนะครับ
เดือดมากขึ้นมากกว่าค่ะ เพราะว่ามันเป็นม็อบของประชาชนตอนนี้เป็นประชาชนทั้งนั้นที่ออกมานะคะ ประชาชนเขารวมกำลังมันจะสู้มวลประชาชนไม่ได้หรอกกำลังทั้งหมดอะค่ะ มันพูดถึงการที่เข้าไปเขาก็ไม่ได้ทำลายทรัพย์สินอะไรนะคะ ไม่ได้ทำลายเข้าไปโดยสันติอะค่ะ แล้วก็ประชาพูดถึงแล้วข้าราชการตอนนี้เขาก็อัดอั้นมากเลยแล้วอะค่ะ มันก็ถือว่ามันที่สุดของเขาแล้ว ถือว่าไม่ผิดไม่เป็นจริงเลยค่ะ เพราะนี้นี่เป็นครอบครัวข้าราชการทั้งหมดเลยนะคะ ตอนนี้ไม่ได้เป็นแล้วค่ะ แต่ว่าครอบครัวค่ะ ครอบครัวที่บ้านเป็นหมดเลยเขาอัดอั้นมากแล้วค่ะ คงข้าราชการจริง ๆ แล้วเขาบอกว่าพูดถึงตอนนี้มันทุกสิ่งอ่ะมันควรจะคืนให้ประชาชนแล้วอะค่ะ ถ้าหมดระบบทักษิณราชการจะเดินหน้าเหมือนเดิมทุกอย่างอะค่ะ พูดถึงระบบแล้ว เพราะว่าตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ระบบทักษิณจริง ๆ ค่ะ
กลับเข้าสู่ชนทุกปัญหากับสามารถนะฮะเสียงส่วนใหญ่นะฮะที่ไปสัมภาษณ์มาก็บอกว่ามันจะเดือดขึ้นเพราะว่าไปสัมภาษณ์ในกลุ่มผู้ชุมนุมนะฮะวันนี้ก็ไป
ครับ ครับ ที่ศูนย์ราชการนะทีมงานวันนี้ไปที่ศูนย์ราชการเพราะฉะนั้น คำตอบที่ออกมาก็อาจจะไปในทิศทางเดียวกันนะครับ
ครับ อ่ะไปสนทนากับอีกฝากฝั่งหนึ่งนะคุณถาวรเสนเนียมนะซึ่งเป็นหนึ่งในแกนนำที่ต่อต้านพรบนิรโทษกรรมนี่ครับสวัสดีครับคุณถาวรครับ
ครับสวัสดีครับคุณถาวรครับ
คุณถาวรครับ
ครับคุณถาวรครับสวัสดีครับ
คุณถาวรครับ
สงสัยคงจะเป่านกหวีดอยู่อยู่ในระหว่างการเป่านกหวีดเพราะนี่เสียงนกหวีดดังลั่นเลยนะฮะ
คุณถาวรครับเข้าใจว่าจะ
ฮัลโหล
ครับสวัสดีครับ
ครับคุณถาวรนะ
ผมไม่ได้ยินเลยครับตอนนี้หนวกหูมากเลย
อ๋อเหรอฮะ
ครับคุณถาวรนี่วันนี้ปักหลักประจำการอยู่ที่ไหนฮะ
ไม่ไหวเลยเสียงทางนี้หนวกหูมาก
ครับ ครับคุณถาวรปักหลักประจำการอยู่ที่ไหนฮะคืนนี้
ผมว่าขอไปดีกว่าครับ พูดให้รู้ฟังนี้ฟังให้รู้เรื่องนะต้องขอไปท่านผู้ฟังและก็ท่านพิธีกรด้วยที่รับปากไว้แล้วไม่สามารถเข้ารายการได้นะ
ครับ อืม น่าจะอยู่น่าจะอยู่ที่ที่ถ้ำหลวงคุณสุเทพนะ
โอเคนะครับโอเคไว้โอกาสหน้าครับผมพยายามแล้วนะ
คุณคุณถาวรนะ พอว่าจะได้ยินเสียงอ่าของของสถานีบ้างไหมครับ
อืมเข้าใจว่าคงจะไม่ไม่ได้ยินฮะคือเมื่อสักครู่เราได้ยินได้ฟังในเสียงนกหวีดแล้วคุณถาวรก็พยายามที่จะพูดสื่อสารอะไรกับเราบางอย่างแต่ว่าเราฟังไม่ได้ยินนะฮะ
ไม่รู้เรื่องเลยฮะนะครับ
ก็เข้าใจว่าจะอยู่ที่เวทีของกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับคุณถาวรนี่ก็เป็นหนึ่งในเก้า
สส
อดีตสสประชาธิปัตย์ซึ่งลาออกพร้อมกันรุ่นเดียวกันกับคุณสุเทพเทือกสุบรรณคือลาออกรุ่นเดียวกัน
ครับ
<laughs> ก็กลายเป็นหนึ่งในแกนนำซึ่งก็ต้อง ร่วมนะครับในแนวทางนำพากลุ่มผู้ชุมนุมนะครับร่วมกับคุณสุเทพเทือกสุบรรณเข้าใจว่าเสียงมันคงจะดังมากคงจะสื่อสารกันไม่ได้หรอกนะฮะ
ครับนะพรุ่งนี้นี่ทางกลุ่ม
ก็
รัฐวิสาหกิจนะครับก็ประกาศหยุดงานสองวันนะฮะยี่สิบแปดกับยี่สิบเก้านะครับนะ
อืม ครับ คุณสุเทพเทือกสุบรรณเนี่ยประกาศเนี่ยนะครับวันนี้บอกว่า จะล้มระบอบทักษิณให้เสร็จภายในวันที่สามสิบพฤศจิกายนแต่แต่ก็ยังมีข้อแม้อยู่นะแต่หากไม่สำเร็จก็ต้องทำต่อ
ครับ คุณคุณคุณเฉลิมเองก็บอกว่าจะจัดการภายในสิบวันนะนี่เลื่อนไปแล้วนะจากเดิมที่บอกสองสามวันก็จะ
<laughs> ครับ อืม
ดำเนินการได้เสร็จนี่นะ
ก็ขยายไปเรื่อยๆมันก็เป็นอย่างนี้แหละฮะ
ทั้งสองฝั่งนะอ่ะ
อืม
ไปสายท่านผู้ชมกันก่อนดีกว่านะอ่ะสายแรกคุณชินจังสองฮะ
สวัสดีครับคุณจีจังสองครับ
ครับผม สวัสดีครับ
มันจะทำให้ทุกอย่างจบหรือจะทำให้ทุกอย่างเดือด
คงยังทั้งสองอย่างยังไม่จบทั้งยังไม่เดือดนะครับผมว่านะ
ครับ
ทั้งจบทั้งเดือดแต่มันมันมันจะไปคู่กันได้ยังไงจบกับเดือดเนี่ย
ก็ ไม่มันยังไม่จบไม่เดือดครับ
มันยังไม่จบไม่
ไม่จบไม่เดือด
คงต้องเลี้ยงกระแสกันต่อไป
เดือดนะ อ๋อมัน
เอาเมื่อเมื่อคืนเนี่ยไม่ได้ดูสถานการณ์ที่กระทรวงคลังเหรอมีการบอกว่าโอ้นี่จะจะจะสลายแล้วจะอะไรแล้วนี่นะโอ้ระดมกันมาปิดถนนหลายๆสายนะมันมันดูจะเดือดมากขึ้นนะ
ก็เขามันเขาคง เป็นมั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 นยังไม่จบง่ายหรอกผมว่านะ
อืม
ยังไม่จบง่ายๆอ๋อ
ครับผม ก็ตอนนี้ก็เสื้อแดงก็ระดมเข้าไปค่อยๆระดมเข้าไปแล้วนี่ครับ
ครับ
เสื้อแดงเขาบอกว่ายังไม่ถึงจุดที่จะระดมครั้งสำคัญ
รอทำนาเสร็จ
อืม
ครับแต่ผมก็ยังย้ำนะมันมันน่าจะเป็นโอกาสของชาวบ้านแล้วนะครับตอนนี้
ครับ
ก็ก้าวผ่านซะทั้งคุณทักษิณทั้งประชาธิปัตย์ไปผมว่านะ
อ่า
ถ้าไม่จบภายในสามวันนี้จะทำไงฮะคุณคุณชินจัง
ก็ต้องก็ต้องดูกันไปแหละครับผมว่านะครับ
อืมคือหลายตัวหลายคนบอกว่าดูมาหลายรอบแล้ว
แต่ผมว่ามันมันแต่ละฝ่ายผมก็ยังงงของคุณสุเทพนะว่าจะเอายังไง
อืม
มันก็มาไกลนะผมว่าคนกรุงเทพก็มาไกลมาก
คุณสุเทพก็บอกแล้ว บอกว่าจะจะทำให้เรียบร้อยภายในสามสิบพฤศจิกายนแต่ถ้าไม่สำเร็จก็จะต่อไปเรื่อยๆ
อ๋อต่อวีซ่าได้ครับต่ออยู่ได้ครับ
เอาแต่เดือนธันวาคมนี่หลายต่อหลายคนบอกว่าแม่มันน่าจะเป็นเดือนที่สถานการณ์บ้านเมืองน่าจะ
ต่ออีกได้นะ
ผ่อนคลายลงแล้วล่ะน่าที่จะเริ่มกลับคืนสู่สภาพปกติได้แล้วเพราะว่ามันช่วงเดือนมหามงคลไงแล้วช่วงครึ่งเดือนหลังนี่ซีเกมด้วยนะฮะซีเกมที่ประเทศเมียนมานะครับกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะฮะ
ครับ ผมว่าตอนนี้แต่ละฝ่ายไม่มองแล้วครับผมว่านะ
อ่า
อืม
เพราะว่า เราก็สังเกตดูรัฐบาลก็เต็มที่
ครับ
อ่า
เหมือนเหมือนบางทีก็บางคนเรามันมันบางทีก็นะครับมันมันเหมือนเมื่อกี้ผู้ใหญ่บางคนบอกสามร้อยคนอะไรพวกนี้มัน บางทีเป็นผู้ใหญ่เราก็ไม่น่าพูดนะครับผมว่านะ
แต่ก็บอกว่าไม่ได้เพิ่มขึ้นเท่าไหร่
<laughs> บางทีก็เผลอตัวนะ
แค่หมื่นแปดพันคน
ที่ก็เลย นะ
อืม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 อ่ะเอาละ
เผลอตัวไปผมว่านะ
ครับครับอ่ะขอบคุณนะ
ครับครับเอาละขอบพระคุณนะคุณจินจังสอง
ทำงานใหญ่ก็อย่าเผลออย่างนี้ผมว่านะ
ครับครับขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณนะครับคุณจินจังสองนะครับอ่ะ ก็อยู่กับประเด็นที่เราถามท่านผู้ชมสำหรับ
ครับ
ค่ำคืนนี้นะครับว่าหมายจับสุเทพเทือกสุบรรณนะครับมันจะทำให้ทุกอย่างมันจบถือเป็นจุดจบเพราะว่าเจออย่างนี้เข้าไปคงจะไม่เคลื่อนไหวแล้วคนอื่นมาเป็นแกนนำเข้าไป ไปปิดล้อมไปยึดสถานที่ราชการเดี๋ยวก็จะโดนออกหมายจับอย่างที่ท่านโฆษกสอรสพูดไปเมื่อสักครู่นี้หรือว่า
อ่า แต่ว่าดูดูจากหลาย
มันอาจจะทำให้ไปกระตุ้นอย่างที่คุณสมพรพูดนะครับเมื่อคืนนี้ที่เวทีตรงสำนักงบประมาณนะครับปรากฏว่าโอ้โหปิดถนนกันยาวเหยียดออกมาข้างนอกเลยนะครับแล้วทางด่วนทางด่วนก็ปิดอีกต่างหากนะฮะ
ทางด่วนทางทางลงทางด่วนปิดเส้นทางหมดเลยฮะ
ทางด่วนก็ปิดลงอีกต่างหากตำรวจร้อยเอ็ดกลับไม่ได้ก็คิดดูต้องนอนอยู่ที่นั่นเลยต้องนอนอยู่ที่ปั๊มน้ำมัน
ครับ เออ
<laughs> ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่
อ่ะ คุณไปที่สายคุณถาวรอีกครั้งนะครับคุณถาวรครับ
มันเกิดขึ้นนะครับ สวัสดีครับคุณถาวรครับ ครับคุณถาวรครับได้ยินไหมครับ
คุณถาวรครับ
อืม
คุณถาวรครับ คุณถาวรครับ เข้าใจว่า
อืม
ไม่ได้ยินเสียงฝ่ายทางทาง
ครับ
คุณถาวรครับ น่าจะไปหลบอยู่ในรถไปสักคันนะ
อืมก็เข้าใจยังติดภารกิจอยู่นะครับ อาจจะอาจจะคุยกับกับคนอื่นอยู่นะครับอาจจะอาจจะรับโทรศัพท์แต่ว่าคุยกับคนอื่นอยู่และอาจจะมีภารกิจอย่างอื่นนะครับเดี๋ยว
คุณถาวรครับ คุณถาวรครับ
อืมเอาละไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตขออนุญาตตัดก่อนก็แล้วกันนะเดี๋ยวทีมงานสักพักหนึ่งเดี๋ยวค่อยติดต่อกับคุณถาวรเสนเนียมใหม่เพราะว่า
หรือว่าติดต่อคนอื่นก็ได้ฮะดูดูคนอื่นที่ไม่ได้อยู่ในที่
มันมีปัญหา อืม ครับ
ชุมนุมนะฮะเพื่อที่จะ
ท่านผู้ชมท่านอื่นนะครับอยากจะโทรศัพท์เข้ามานะครับ
ครับ
คุณสมชายนะครับคุณสมชายสวัสดีครับคุณสมชายครับ
ครับ ครับ คุณประจักษ์ครับ คุณสมพรครับ
ครับ
สวัสดีครับ
คุณ คุณสมชายกำแพงเพชรหรือสมชายโคราชเนี่ย
เอ่อกำแพงเพชรครับ
อ๋อจากกำแพงเพชรนะ
กำแพงเพชรวันนี้มีมวลชนหรือเปล่าที่แพร่มีนะแต่ว่ากำแพงเพชรนี่
มีมีมีอยู่ที่ศาลากลางครับ
อ๋อที่ศาลากลางนะ
มีนะ
ครับศาลากลาง
ไปเป่านกหวีดเขาแล้วคุณสมชายไปเป่านกหวีดเขาหรือเปล่า
ผมผมไม่ได้ไปแล้วพอดีผมได้รับไอ้นั้นไอ้ใบสมัครที่จะไปเดินเทิดพระเกียรติในวันวันวันที่ห้าเนี่ยครับผมมาเอาลูกน้องมาให้สมัครกันเนี่ย
อ๋อ ครับไปกันเยอะไหมที่ที่ศาลากลางกำแพงเพชรวันนี้
แล้วก็ เขาก็ไปกันเยอะครับแล้วก็เข้าที่ตลาดสดตรงริมน้ำริมหนองไอ้ตรงริมปิงนะครับว่า ไปกันเยอะไปเข้านั่นเข้ากรุงเทพ
อ๋อ ครับ
อืม
เข้ากรุงเทพกันไปนั่นเอารถ
เจ้า
อืม
ตู้ไป
กรุงเทพกันมาเยอะ
อืม ครับแล้วแล้วคิดว่าเรื่องหมายจับของคุณสุเทพเนี่ยในมุมของคุณสมชายมองยังไงฮะ
ก็ก็ไปไปจับก็คงจะมันจะเป็นจุดเดือดอะครับ
เป็นจุด
คงจะ
เดือด
เดือดนะ
คงจะนั่นอะนะ
มากกว่าจุดจบนะ
แต่เขาก็เขาก็สู้อยู่แล้วเขาก็บอกรอให้เขาจบก่อนเขากำลังยุ่งอยู่เดี๋ยวเขาจะมามอบตัวเองเขา
อ่า
ก็ก็บล็อกไว้
กำลังติด
เขาไม่หนีไปไหน
ก่อนบล็อกไว้ก่อน
ภารกิจอยู่อืมอืม
ค่ะ
ก็เหมือนคุณสนธิสมัยบุกบุก
แต่แต่ผมก็ดูข้าวพิปรายวันนี้ผมไอ้นี่ตรงนี้ผมไม่พูดแล้วเรื่องนี้ไอ้ของของสุเทพแต่ว่าคนคนประท้วงนั้นขออย่าให้เอาปืนอย่าเอาอะไรไปดีกว่าเดี๋ยวเป็นข้ออ้างของคนอื่น
ครับ
โอ้ยเอามาแล้วโดนเลยแหละตอนนี้ตอนนี้เขา
เขานะ ใช่ใช่
มันไม่มีอยู่แล้วฮะ
ไม่มันจะพา
เขาคุมเข้มทั้งกรุงเทพปริกับนนทบุรีแล้วก็ปริมณฑลบางส่วนนะ
ไม่ ใช่มันจะมันจะพาเสียกันไปทั้งหมดแต่พวกพวกแกนนำว่าไม่มีปืนไม่มีไม่มีอาวุธอะไรเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยเป็นข้ออ้างดูที่ว่าไม่มีไม่มีเอามากันเยอะแยะเนี่ยผมจะอยากไม่ให้มาแต่ไอ้ตรงนี้ปล่อยมันเดี๋ยวผมดูไอ้ยิ่งลักษณ์ที่เขาอภิปรายวันนี้นะ
อ่า อืม อืม อ่าเป็นไงมั่ง
เขาอภิปรายกันประมาณสองสามชั่วโมงนะแต่ยิ่งลักษณ์เนี่ยตอบสักสิบนาทีหรือยี่สิบนาทีบอกว่า
ครับ โอ้โหนี่ตอบตอบได้ขนาดนั้นก็เก่งแล้ว
โอ้โอ้พูดแค่นั้นแล้วก็เดิน
ก็ไม่ได้รับผิดชอบ
คือ
ออกไป
เองไงไง
คือนี่นี่เป็นการตอบคำถามที่ที่นานที่สุดยาวที่สุดของนายกรัฐมนตรีเลยนะ
แต่แต่มันไม่ตรงประเด็นเลยครับดูดู
ถ้า เอา
ก็ให้รัฐมนตรีคนรับผิดชอบดูไงบอกว่า
แล้วที่
อ้าว
นายกไม่ได้ดูเองมันยืนยันไม่ได้ทุจริตคอร์รัปชันให้ไปนี่ไปฟังรัฐมนตรี
ไม่ไม่ไม่ ไม่
แหมก็ก็พยายาม
พูดแค่นั้นจบ
หัว
ฟังเขาในมุมดีหน่อยคุณสมชายแหมเขาอุตส่าห์ตอบตั้งหลายเรื่องนะ
ไม่หัวหน้าหัวหน้ารัฐบาลนะต้องรู้ต้องรู้เยอะพอสมควรแล้วอีกอย่างหนึ่ง
แหมบางทีมันก็ต้องให้รัฐมนตรีช่วยตอบบ้างละแหม
เวลานั้นเราก็พูดบอกว่า
อย่างเช่นโครงการรับจำนำข้าวอย่างเงี้ยมานะเอาล่ะคุณสมชายขอบพระคุณนะขอบพระคุณนะครับพอดีมีสายรอนะ
อยากให้ อยากให้เจอในในสภาแต่เวลาจริงๆเขาจะหนีเขาอยู่เรื่อยเลย
ครับครับขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณ
ครับครับขอบคุณนะ
ครับครับครับสวัสดีครับ
นะฮะ ครับสวัสดีครับ
ไปสายคุณชินจังฮะ
อืม
ชินจังครับ
สวัสดีค่ะคุณประจักษ์คุณสมพรค่ะ
เป็นไงครับอยู่แถวแถวนนท์วันนี้เขา
ครับ
จุด
ไปเยี่ยมแถวแถวนั้นเป็นไง
ถามว่าจุดเดือดหรือจุดจบ
ครับ
จุดเดือดหมื่นฟาเรนไฮต์
หมื่นเลยเหรอ
อืม
อ่า ถามถามว่าขนาดอะไรนะศาลเขาอะไรนะ ที่ศาลเขาฟ้องจะเรียกตัววันที่สิบสองธันวา คุณสุเทพยังไม่สะทกสะท้าน
อืม
ไม่ใช้เอกสิทธิ์สส
ไม่ได้ใช้แล้วฮะ
แต่ไอ้เรื่องหมายเรียกอันเนี้ยนะที่บุกรุกสถานที่ราชการ ข้อกฎหมายมันก็มีระบุแล้วว่า ยามวิกาล
ครับ
หรือเพื่อวัตถุประสงค์อันใด
อืม
มัน ถามว่าทีมกฎหมายของคุณสุเทพ เขาจะไม่รู้เชียวหรือ
ครับ
ถึงบอกว่าการการเดินเกมการอารยะขัดขืนก็คือการดื้อแพ่ง รู้ว่าผิดกฎหมายแต่ถามว่าการผิดกฎหมายน่ะถามว่าโทษของอันนี้มันอัน มันเท่าไหร่ และถามว่า เจตนาคืออะไร
อืม
ไม่ใช่เจตนาเข้าไปเพื่อ ขโมยของหรือเพื่อยามวิกาลถึงบอกว่าเวลาตำรวจ ชุดที่สนับสนุนรัฐบาลพูดออกมาแต่ละอันเป็นการทำลายเครดิตของตัวเองทั้งสิ้น
อืมครับ
ถึงบอกงานนี้จะจบยังไงอ๋อหนังของคุณสุเทพนะเวลาเขาจบมาเขาจบหักมุม
อ๋อหักมุมนะ
เขาจะไม่ให้ใครเดาได้ง่ายๆหรอกจะจบยังไงแต่ถ้าจบโดยฝ่ายทางรัฐบาลใช้ความรุนแรงก่อนเนี่ย
ครับ อืม
อันนี้คือจะจบมัน
ครับ
เลือดนองท้องช้าง
อืม
แต่ว่ารัฐบาลเขาก็ยืนยันตำรวจก็ยืนยันว่าเขาไม่เขาไม่ใช้ความรุนแรงอยู่แล้ว
คุณสมรคุณยังเชื่อรัฐบาลอีกเหรอ
อ๋อต้องเชื่อสิฮะเขา
ตั้งแต่นโยบายแล้วบอกว่าจะกระชากราคาสินค้ากับกองทุนน้ำมัน
อ่า อ่านะบอกเชื่อสักเรื่องหนึ่งเชื่อสักเรื่องหนึ่ง
ไม่เชื่อไม่ได้หรอกคือถ้าเกิดว่าปล่อยให้มีเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้นเนี่ยมันจะลุกลามใหญ่โตกว่านี้คือฝ่ายการเมืองฝ่ายรัฐบาลเขาประเมินแล้วล่ะเขาคงไม่ไม่ทำอะไรผีผลามหรอกเพราะว่ามันจะเข้าทางไง
ถึงบอกว่าทุกวันนี้เวลาพูดขนาดฟังในการอภิปรายอ่ะ ก็นั่นไงแต่ถามว่าคนที่เขาออกไปประท้วงน่ะเพราะเขาไม่เชื่อไงถึงบอกว่าที่รัฐบาลคือคือถามว่า
อืม
เวลานายกพูดน่ะ มีใครเขาเชื่อถึงบอกว่าสภาพสภาพของตัวนายกเองสภาพของรัฐบาลก็เขาบอกแล้วว่าเขาไม่ยอมรับมันเป็นโมฆะคุณคุณมาร้องให้คนอื่นเคารพกฎหมายแต่พวกคุณแถลงการไม่เคารพกฎหมายมันเป็นอย่างนี้ได้ยังไง
อืมไม่เขาเขาเขา
งานนี้เราก็ต้องดูให้มันมันไปไม่ต้องไปซีเรียสกฎหมายแล้วรัฐธรรมนูญกฎหมายสูงสุด
ครับ อืมอืม
ใครจะมาเอาแบบอะไรพิเศษพิเศษมันก็ มีข้อข้อกฎหมายบังคับอยู่ไม่ต้องเป็นห่วงเลย
ครับครับ
ดูให้ขำไปเลยอย่างเงี้ยขอเป่านกหวีดหน่อยได้ไหม
อืมอ่ะเอาละ ครับ อ่ะขอบพระคุณฮะ
อ่าอ่า
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณนี่